พ่อไม่ออก ครูบามีหกคำถามที่น่าคิด ที่เพิ่นได้สั่งสอนเฮาไว้ ข้อที่หนึ่ง สิ่งที่แหลมคมที่สุดในโลกแม่นหยัง หลายคนอาจจะตอบว่ามันคือมีดหรือดาบ บางคนก็ตอบนานาชนิดไป แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าว่า สิ่งที่แหลมคมที่สุดนั่นคือ ลิ้นของมนุษย์เฮานี่เอง ที่สามารถเว้าออกไปแล้ว ให้ผู้อื่นเสียอกเสียใจ เว้าตามจิตตามใจผู้อื่น พร้อมทั้งนั้น ยังเว้าบ่ให้กำลังใจคนอื่น เว้าทางเสียๆหายๆ และพร้อมทั้งนั้นก็ยังเว้าให้คนที่เฮาบ่รู้จักให้รู้สึกบ่ดี รู้สึกเสียใจพร้อม ข้อที่สอง สิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกแม่นหยัง หลายคนอาจจะตอบว่าโลกหรือจักรวาล แต่พระพุทธเจ้าของเฮาเพิ่นตอบว่ามันคือความต้องการของมนุษย์เฮานี่เอง เพราะว่าย้อนความต้องการของมนุษย์เฮานี่แหละ เฮ็ดให้คนเฮากลายเป็นคนร้ายหรือคนอันตราย บ่รู้จักพอ มีความทะเยอทะยานอยากหลายเกินไป บางเทื่อจนเฮ็ดให้เฮากลายเป็นคนบ่ดี ข้อที่สาม สิ่งที่มีน้ำหนักหลายที่สุดในโลกแม่นหยัง หลายคนอาจจะตอบว่าก้อนหินหรือเหล็กเนาะ แต่พระพุทธเจ้าของเฮาเพิ่นตอบว่า มันคือคำมั่นสัญญาของมนุษย์เฮานี่แหละ ที่เว้าออกไปแล้ว เพื่อคนผู้ฟังเขารู้สึกว่าให้ความมั่นสัญญาให้ความสำคัญกับเขา มีคำรอคอย มีการรอคอย เมื่อเฮาผิดคำมั่นสัญญาแล้ว คำเว้าออกไปของเฮามันจะมีน้ำหนัก ข้อที่สี่ สิ่งที่เบาที่สุดในโลกแม่นหยัง หลายคนอาจจะตอบว่า อากาศหรือลม แต่พระพุทธเจ้าของเฮาเพิ่นตอบว่ามันคือการปล่อยวาง เนาะ การปล่อยวางเป็นสิ่งที่เบาที่สุดในโลก ข้อที่ห้า สิ่งที่ใกล้ที่สุดกับตัวเฮาแม่นหยัง หลายคนอาจจะตอบว่าพ่อแม่เอื้อยน้อง แต่พระพุทธเจ้าของเฮาเพิ่นตอบว่า สิ่งนั้นนั่นคือความตาย เพราะว่าความตายนั่นบ่ฮู้ว่ามันสิมาเจอกับเฮาได้พบพ้อกับเฮาเมื่อใด แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุด ข้อที่หก สิ่งใดที่ง่ายที่สุดในโลก บางคนอาจจะตอบว่า คือการกินและนอน พระพุทธเจ้าเพิ่นตอบว่าคือการแบ่งปัน แบ่งปันสิ่งดีๆ แบ่งปันความรู้ แบ่งปันให้ผู้รับชม แบ่งปันผู้ให้รับฟัง ให้ความรู้ ให้ความสามารถ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุด ขอเจริญพร